สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ดึกละ ให้ดูบรรยากาศไอ้ แผงทุเรียนที่หลังสวนนะครับ ดูว่าบรรยากาศตอนดึกๆเป็นยังไง ตอนนี้ก็ประมาณ 5 ทุ่มครึ่ง เกือบจะเที่ยงคืนแล้วครับ ตอนนี้เราก็มาจอดที่แผงละ เรามีแผง ขึ้นแล้วครับ ดูบรรยากาศครับ คล้ายกับห้องแถวครับ แต่ใหญ่ บรรจุสินค้าหลายๆลง เหมือนตลาดนัดกลางคืนเลยนะครับ ดูบรรยากาศ นี่ลงที่เราจะขึ้นนะครับ ดูทุเรียนยังไม่ได้ แพ็คใส่กล่องครับ ตู้เราก็จอดอยู่นี่ เดี๋ยวเขาแพ็คเสร็จแล้วเขาขึ้นเองครับ ตอนนี้ คนงานก็กำลังทำงานกันอยู่ มีแต่ทุเรียนครับ หลังสวน ด้านนี้ก็มีครับ เยอะครับ เป็นจุดศูนย์รวมครับ อยู่ไอ ตลาดมรกตอำเภอหลังสวนนะครับเนาะ นะครับ ทุเรียนกำลังเยอะช่วงนี้ฤดูนี้ กำลังเริ่ม วันนี้เรามาขึ้นที่ลงไอ้มังกรทองนะครับ ในตลาดมรกต ถือว่าเป็นโรงใหญ่เหมือนกัน ตอนนี้หิวครับกำลังมา หาอะไรกินก่อนนอน ใหญ่มาก พอบรรจุใส่กล่องแล้วก็ เอาขึ้นรถ น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ ถึงจะเต็มตู้ เพราะว่าต้องขึ้นครึ่งตู้ครับผมงั้นอุณหภูมิไม่ลง พออุณหภูมิลงได้พอประมาณปุ๊บ ก็จะขึ้นที่เหลือ ตอนนี้มาหาข้าวเหนียวไก่ปิ้งก่อนหิวข้าว เหมือนตลาดนัดไหมครับ ปกติเมื่อก่อนก็กระจัดกระจายครับตอนนี้ตลาดมรกตเขาทำ โกดังเยอะมากรู้สึกว่าจะมี10 กว่าโกดังนะครับให้ พ่อค้าที่ส่งออกมาเช่ากัน ก็เช่ากันทุกตึกอะครับเต็มหมดเลย คนละ 2-3 ห้อง บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเราได้งานของเราตัวไหนเจ้าไหนเราก็ มาตามเจ้าที่เขา รับงานมาทางบริษัทรับงานมาเนาะครับเนาะ เราก็มารอขึ้นเหมือนตู้คอนเทนเนอร์คันที่เราเห็นอยู่ตรงนี้แหละครับ อันนั้นก็เป็นงานเขาถ้างานเราก็อยู่ตรงนี้อันนั้นงานเขาเขาก็จะมาขึ้นตรงนั้นประจำก็ประมาณนี้นะครับ ทางโน้นก็เยอะแยะเลยครับเห็นไหม มีทั้งตู้ไปนครพนมแล้วก็ตู้ไปเชียงของนะครับนะ กล้องไม่ค่อยดี ขยายปุ๊บจะเบลอๆกลางคืนด้วย มีแต่ทุเรียนครับช่วงนี้ ถ้ามังคุดก็ต้องไปนครนครก็มีมังคุดออกบ้าง แต่งานเที่ยวแรกของเราได้ทุเรียนที่หลังสวนครับหลังสวนก็นี่แหละครับ มาตลาดมรกตเนาะ โอเคครับ คลิปนี้ ตอนนี้ก็จะเที่ยงคืนแล้วครับ เจอคลิปใหม่ ตอนขึ้นสินค้าหรือว่าเดินทางกลับเชียงของยังไงค่อยทำคลิปใหม่อีกทีหนึ่ง สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ